ดรนิเวศน์ เหมวชิรวรากร ตลาดหุ้นเวียดนามมุ่งสู่ทศวรรษทอง สัปดาห์ก่อนผมเขียนบทความเรื่องตลาดหุ้นอเมริกากำลังเข้าสู่ทศวรรษที่หายไป ก็ได้รับคำถามจากนักลงทุนที่น่าจะลงทุนในตลาดเวียดนามว่าแล้วตลาดหุ้นเวียดนามจะเป็นอย่างไร เพราะเวียดนามอาจจะอยู่ในรายชื่อของประเทศที่จะถูกอเมริกาขึ้นภาษีสินค้านำเข้าเช่นเดียวกับอีกหลายประเทศที่ได้เปรียบดุลการค้าสหรัฐมาก ตลาดหุ้นเวียดนามจะมีปัญหามากมายหลังจากการประกาศรายชื่อรอบต่อมาของประเทศที่จะถูกขึ้นบัญชีดำในอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้ คำตอบเบื้องต้นของผมก็คือผมไม่รู้ ผมรู้แต่ว่าเมื่อจีนถูกปรับขึ้นภาษีรอบแรกที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นจีนดูเหมือนว่าจะไม่ได้ตอบสนองอะไร เพราะเรื่องนี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าจะต้องถูกเล่นงานตลาดหุ้น รับรู้ข่าวนี้มาหลายเดือนแล้ว เพียงแต่ไม่รู้ว่าจะถูกปรับขึ้นขนาดไหน ถ้าปรับขึ้นไม่ได้มากกว่าที่คาดตลาดหุ้นก็จะไม่ตกลงมา ดังนั้นกรณีของเวียดนามเราก็คงจะต้องดูกันต่อไปว่าตลาดจะขึ้น หรือลงในช่วงเวลาสั้นๆหลังการประกาศ สิ่งที่น่าสนใจสำหรับผมก็คือ ในระยะยาวการค้าขายระหว่างเวียดนามกับอเมริกาและประเทศอื่นจะดีขึ้นหรือแย่ลง เหตุผลก็เพราะว่าเวียดนามนั้นอาศัยการส่งออกสินค้าเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจของตนเองมาก และที่ จี ดี พี ของเวียดนามโตเอาในช่วงอย่างน้อย สิบ ปีที่ผ่านมานั้น ก็เพราะเวียดนามมีความสามารถในการผลิตสินค้าหรือบริการที่แข่งขันได้มีต้นทุนที่ต่ำกว่าคู่แข่งในขณะที่คุณภาพไม่แพ้คนอื่น และทั้งหมดนั้นเป็นเพราะศักยภาพของคนเวียดนามที่สูง และมีกำลังแรงงานที่เพิ่มขึ้นและจะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องในอีกอย่างน้อย สิบ ปีข้างหน้า ความเห็นของผมก็คือถ้าไม่นับเรื่องของสงครามการค้าและระเบียบโลกใหม่ที่หลายคนพูดว่าโลกกำลังเปลี่ยนไปจากเดิม ที่เป็น global คือเปิดกว้าง และไม่มีกำแพงขวางกั้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจกลายเป็นโลกที่ปิดตัวลงไปมาก ด้วยการตั้งกำแพงภาษีที่ทรัมป์กำลังทำเวียดนามก็จะต้องเจริญเติบโตต่อไปอย่างรวดเร็วแบบไม่มีอะไรมาขวางได้อย่างที่เคยเกิดขึ้นกับประเทศอุตสาหกรรมใหม่คือไต้หวันเกาหลีฮ่องกงและสิงคโปร์เมื่อสัก ห้าถึงหกสิบ ปีก่อน และเกิดขึ้นกับมาเลเซียไทยและอีกหลายประเทศในอาเซียนเมื่อประมาณสัก สี่สิบ ปีก่อน คำถามที่ต้องการคำตอบก็คือสงครามการค้ารอบนี้สุดท้ายจะเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนไหวของสินค้าในโลกนี้ได้อย่างมีนัยสำคัญแค่ไหนถ้าสินค้าก็ยังเคลื่อนไหวเหมือนเดิมเพียงแต่เปลี่ยนประเทศไปเช่นจากเดิมสินค้าก็ผลิตจากจีนและส่งไปอเมริกา ต่อไปกลายเป็นผลิตจากเวียดนามและส่งไปอเมริกาแทน ในกรณีแบบนี้เศรษฐกิจของเวียดนามไม่ได้แย่ลงแต่อาจจะดีขึ้นด้วยซ้ำ แต่ถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบที่ว่าสินค้านั้นแทนที่จะผลิตในจีนและส่งไปขายให้อเมริกากลายเป็นว่าอเมริกาผลิตเองและขายให้คนในประเทศ แบบนี้การค้าระหว่างประเทศก็จะลดลงเวียดนามเองก็จะส่งออกสินค้าได้น้อยลง การเติบโตของเศรษฐกิจก็จะลดลงแบบนี้เวียดนามเสียหายแน่ ผมเองคิดว่าฉากทัศน์น่าจะเป็นแบบแรก เพราะอเมริกาคงไม่สามารถสร้างโรงงานเพื่อที่จะผลิตสินค้าจำนวนมหาศาลเพื่อป้อนให้กับคนอเมริกันได้ทัน เหนือสิ่งอื่นใดก็คือนักธุรกิจและนักลงทุนเองก็ไม่อยากสร้าง เพราะผลตอบแทนของการผลิต และขายสินค้าที่ไม่ได้เป็นไฮเทคนั้นค่อนข้างต่ำ ในขณะที่ต้นทุนการผลิตเองก็สูงเนื่องจากค่าแรงของคนอเมริกันสูงมาก ต่อให้ใช้เครื่องจักรอัตโนมัติต้นทุนก็สู้ประเทศอย่างจีน หรือเวียดนามไม่ได้ ว่าที่จริงปัจจุบันนี้โรงงานในประเทศอย่างเวียดนามก็น่าจะใช้เทคโนโลยีอัตโนมัติแพร่หลายอยู่แล้ว หน้าที่ของเวียดนามตอนนี้ก็คือการพยายามทำตัวให้เป็นคนที่ไม่เอาเปรียบอเมริกาเพื่อที่ว่าอเมริกาจะนำเข้าสินค้าจากเวียดนามแทนจีน และหรือประเทศอื่น ที่ถูกอเมริกาขึ้นภาษีศุลกากรอย่างหนัก เวียดนามไม่รอให้อเมริกาประกาศขึ้นภาษีตนเองแต่ประกาศจะซื้อเครื่องบินพาณิชย์จากโบอิ้งหลายร้อยลำก๊าซธรรมชาติ และพลังงานอื่นๆ รวมถึงการซื้ออาวุธบางส่วนทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะลดการได้เปรียบดุลการค้ากับอเมริกาโดยไม่ต้องให้อเมริกามาเจรจาเป็นการเอาใจสุดๆ ที่ไม่มีประเทศไหนทำ เวียดนามยังพยายามเชิญชวนนักธุรกิจอเมริกันให้มาลงทุนและทำธุรกิจกับเวียดนาม ซึ่งก็ประสบความสำเร็จมาก เมื่อไม่กี่วันมานี้นักธุรกิจชั้นนำของอเมริกาจำนวนหลายสิบคนมาเยี่ยมเยือนเวียดนาม พวกเขาเห็นศักยภาพของเวียดนาม และเห็นโอกาสที่จะทำธุรกิจหลากหลาย ซึ่งรวมถึงธุรกิจที่สามารถส่งกลับไปที่อเมริกาได้เหนือสิ่งอื่นใด ก็คือทรัมป์เองก็มีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ในเวียดนามนี่ก็เป็นภาพที่ไม่เห็นในประเทศอื่นเช่นกัน เวียดนามยังพยายามทำให้เป็นตัวเลือกของอเมริกาในด้านของการเป็นเป็นผู้ผลิต หรือให้บริการสนับสนุน หรือเป็นซัพพลายเออร์ของสินค้าไฮเทค ให้อเมริกาแทนจีนเห็นได้จากการที่เจนเซ่นหวง ซี อี โอ ของ NVIDIA ได้ไปเยี่ยมเยือน และทำธุรกิจกับเวียดนามโดยการขายชิป เอ ไอ ที่หาได้ยากในท้องตลาดให้กับ เอฟ พี ที เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าเวียดนามนั้นน่าจะเป็นคนที่ได้รับมากกว่าที่จะเสียประโยชน์จากสงครามการค้า เวียดนามยังทำมากกว่านั้น จริงอยู่ว่านี่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของสงครามการค้าที่จะกระทบกับเป้าหมายการพัฒนาประเทศ พวกเขากำลังพยายามปฏิรูปประเทศในทุกด้านตั้งแต่เรื่องคอร์รัปชันที่มีการปราบปรามอย่างเต็มที่จนคะแนนสูงกว่าไทยไปแล้ว ไม่ต้องพูดถึงการศึกษาที่พยายามเน้นการเรียนทางด้านสเต็มหรือสายวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีวิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ ซึ่งเป็นวิชาที่จำเป็นสำหรับการผลิตและสร้างนวัตกรรมใหม่ และที่เพิ่งประกาศเมื่อไม่กี่วันมานี้ที่น่าทึ่งก็คือการปฏิรูประบบบริหารราชการแผ่นดินแนวเดียวกับที่ทรัมป์และอีลอน มัสก์ทำนั่นก็คือลดความซ้ำซ้อนและความไร้ประสิทธิภาพของหน่วยงานโดยการลดจำนวนกระทรวงต่างๆลงลดจำนวนจังหวัดลงประมาณครึ่งหนึ่งลดหน่วยงานระดับท้องถิ่น หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดหน่วยงานในภาครัฐลงหนึ่งในสามและตำแหน่งงานในภาครัฐหนึ่งในห้าจะถูกปลดออกภายในห้าปีเป็นต้น ทั้งหมดนี้ผมเองไม่เคยเห็นเลยในประเทศคอมมิวนิสต์หรือสังคมนิยมที่มีแต่จะเพิ่มจำนวนข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อควบคุมหรือสอดส่องประชาชนเป็นหลัก มาถึงเรื่องตลาดหุ้นก็มีพัฒนาการที่น่าจะกำลังเกิดขึ้นเร็วๆนี้นั่นก็คือการมาของระบบซื้อขายหุ้นที่ทันสมัย สามารถรองรับการเทรดได้อย่างมีประสิทธิภาพสูง และการที่ตลาดหุ้นจะถูกยกระดับขึ้นเป็นตลาดเกิดใหม่ ที่ได้รับการรับรองจากฟุตซี่และ เอ็ม เอส ซี ไอ ที่จะทำให้กองทุนขนาดใหญ่ของโลกสามารถเข้ามาลงทุนได้นอกจากนั้นนักลงทุน ส่วนบุคคลในประเทศก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และถึงนาทีนี้ก็น่าจะสูงกว่านักลงทุนในตลาดหุ้นไทยไปแล้ว รัฐบาลเองนั้นมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่มั่นคง โดยการส่งเสริมการลงทุนจากต่างประเทศ โดยการให้สิทธิประโยชน์แก่นักลงทุน โดยเฉพาะแนวไฮเทคเต็มที่ เป้าหมายการส่งออกและการเจริญเติบโตของ จี ดี พี สำหรับปีนี้ และปีต่อไปสูงลิ่วที่ประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปและนับถึงวันนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้แม้ว่าโลกของการค้ากำลังปั่นป่วนด้วยสงครามการค้า และที่แปลกไปกว่าประเทศเพื่อนบ้านอื่น หลายๆแห่งก็คือเวียดนามไม่พูดถึงเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยการแจกเงิน หรือทำโครงการเร่งด่วน ที่จะช่วยให้เศรษฐกิจโตเร็วขึ้นหรือป้องกันไม่ให้ถดถอยลงไปมาก พวกเขามีโครงการใหญ่มหึมาที่จะช่วยยกระดับสาธารณูปโภคเช่นรถไฟความเร็วสูง สนามบินและอื่นๆที่ต้องใช้เวลาหลายปีและพวกเขาก็จะทำได้เพราะหนี้ของประชาชนและหนี้ของประเทศยังต่ำมาก ข้อสรุปของผมก็คือเวียดนามวันนี้มีความแข็งแรงและแข็งแกร่งมาก และอยู่ในตำแหน่งทางการเมือง และภูมิรัฐศาสตร์ที่ดีมาก เพราะไม่ได้เป็นฝ่ายไหนเลยแต่สนิทกับทั้งอเมริกาและจีนที่ต่างก็ต้องการเวียดนามเป็นพวก ดัชนีตลาดหุ้นเวียดนามนั้นเติบโตดีอย่างมั่นคงมา สอง ปีแล้ว โดยปี สองพันยี่สิบสาม ปรับตัวขึ้นประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ และปี สองพันยี่สิบสี่ ขึ้นอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่รวมปันผลจากต้นปี สองพันยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ดัชนีขึ้นมาแล้วประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ และอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง จุด และสูงกว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยที่เปิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด หรือ ห้าสิบ ปีแล้ว ในขณะที่ตลาดหุ้นเวียดนามเปิดมาแค่ ยี่สิบห้า ปี ถ้าถามผมว่าตลาดหุ้นเวียดนามจะเป็นอย่างไร ในระยะยาว เช่น สิบ ปีข้างหน้า จะเป็นอย่างไรคำตอบของผมก็คือตลาดหุ้นเวียดนามนั้น น่าจะกำลังมุ่งเข้าสู่ทศวรรษทองคือเติบโตต่อเนื่องไปอีกอย่างน้อย แปด ปี โดยที่สงครามการค้าที่กำลังเกิดขึ้นนั้น อาจจะทำให้ดัชนีตกลงไปบ้าง แต่หลังจากนั้นมันก็จะขึ้นต่อไปตามศักยภาพของประเทศ และบริษัทจดทะเบียน ที่จะโตขึ้นเรื่อยๆอย่างไรก็ตามนี่คือการคาดการณ์ที่มีโอกาสผิดพลาดสูงพอสมควร โดยเฉพาะในช่วงที่โลกอาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้มากอย่างที่ไม่เคยประสบมาก่อน สุดท้ายถ้าถูกใจคลิปนี้และสนใจคลิปดีๆเกี่ยวกับการลงทุนกดถูกใจ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ เกี่ยวกับการลงทุนครับ